เอาละ เทค สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ อยู่กับผมทิว แล้วก็อยู่กับช่อง EM ไป TH เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Titan Camera Man นะ คือเพิ่งได้ Titan Camera Man เมื่อกี้นี้เลย เพราะไปสุ่มนอกรอบมา โอเค เราเริ่มกันเลย แมนที่ได้จากตู้นะ ผมไปสุ่มมาเมื่อกี้นี้เลย วางเจ้าเฮลิคอปเตอร์เลย นี่แหละ ตัวต้นเกมสำคัญ อ้อ และอย่าลืมเข้าไปสมัคร Discord ของเราด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีทาง Discord ของเราแล้ว เดี๋ยวจะเอาลิงก์ Discord ไปไว้ที่ใต้ด้านล่าง ครับ ความคิดเห็นก็ได้ ช่องความคิดเห็น นั่นแหละ ผมจะเอาไปใส่ในนั้นแหละ ให้ทุกคนเข้าไปรับชมใน Discord ผมได้เลยนะ ต้นเกมเราก็ฟาร์มเงินไปก่อน อัปเกรดด้วย จะได้เคลียร์เวฟไวๆ มีใครไปลองเล่นยังแมปนี้ พอดีว่าผมหาลิงก์คลิปนี้ ไม่ใช่ลิงก์คลิปดิ ลิงก์แบบนี้ไม่เจอ คัดลอกกับคนสร้างไม่ได้ ผมก็เลยพยายามจะเอาชื่อแมปไปก่อน เอาชื่อแมปก็คือ Skibidi Tower Defense วันนี้ไม่ได้เปิดตัวในเซิร์ฟวีนะ เปิดตัวในเซิร์ฟรวมแทน เดี๋ยวเราต้องฟาร์มเงินไว้เยอะๆก่อน เพราะยิ่งฟาร์มเงินไว้เยอะ เราก็ยิ่งได้แบบตังค์เยอะ ก็จะมีแค่คลิปเดียวก็คือไอ้สวัสดีครับ เป็นวง AOE ด้วย วง AOE แบบตีเป็นเลเซอร์ ว้าว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 โอ้โห พอขายปุ๊บนี่เล่นยากเลยเนาะ แค่จะมารีวิวเจ้า Titan Cameraman เองนะ อัพขั้นแรกฮะ 1,400 อัพขั้นที่สองฮะ 1,800 เอา เมื่อกี้นี่ลืมอะไรบางอย่าง ขอขายก่อน ขั้นแรกใช้ตังค์ 4,000 เอ้ย 1,400 ยังพูดผิดเหมือนเดิมเลย โอ้ 1,400 ลด cooldown มาอีก 0.1 บวก damage อีก 1,500 บวกระยะมาอีก 5 อ่ะ เอาไป เพิ่มมา 1,300 เอ้ย 3,500 บวกมาอีก 1,500 ลบไปอีก 0.1 แล้วก็บวกมาอีก 5 เลน ใช้ตังค์เนี่ย 1,800 นะ damage 5,000 บวกมาอีก 3,000 แล้วก็ลดไป 0.1 บวกมาอีก 5 โอเค ไอราคาเนี่ย 3,500 800 8,000 8,000 บวกมาอีก 4,000 ลบ cooldown บวกระยะมาอีก 5 ก็เป็น 70 ใช้ตังค์เท่าไหร่นะ ลืมแล้ว เออ ไม่เป็นไร ทุกคนก็ช่วยดูหน่อยนะ เพราะว่าผมอาจจะรีบแล้วก็ไม่เห็น 1,250 12,500 ใช่ปะ เออ ใช่ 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 แล้วก็บวก damage มาอีก 5,500 ลบระยะมาอีก 0.1 บวกระยะมาอีก 5 โอเค อัพไป max แล้วนะฮะ 17,000 นะ ตัวนี้ ใครอยากได้ก็ไปหาในตู้ได้ฮะ มันมีให้สุ่มอยู่ ระยะตัวนี้ไกลเท่ากับเจ้าพวก ตัวอะไรวะ คอปเตอร์เหรอ เอ้ย เดี๋ยว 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 สปีกเกอร์ใหญ่กว่า เออ ใช่ สปีกเกอร์ใหญ่กว่า ระยะสปีกเกอร์ไอ้สไตรเดอร์อะ แล้วไอ้คำพูดปิดคลิปมันหายด้วย เอาล่ะ คลิปที่ผมอัดปิดตัวไปไว้อะ ช่วงที่รีวิว Titan Cameraman อะ ไฟล์มันหายฮะ ผมก็เลยจะมาปิดคลิปใหม่ รอบนี้ปิดคลิปใหม่แบบมานั่งตรงนี้แล้วกัน ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะ ครับก่อน โอเค บาย